สวัสดีครับบ่าวแซ่ครับผมขอรายงานตัวครับ พอดีมีพี่คนหนึ่งครับว่าเพิ่นถามว่าคลิปนี้เฮ็ดจั่งใด
Wow.
ไปครับสิพาไปเบิ่งมาครับมาเริ่มเฮ็ดกันเลยครับสำหรับคนที่ยังบ่มีแอปตัดต่อนะครับ ให้เราถ่ายวิดีโอไว้ ถ่ายไว้แล้วเรามาตัดในแกลเลอรี่ครับ แอปแกลเลอรี่นะครับกดเข้าไปแกลเลอรี่เลยครับ ครับเลือกภาพครับ เลือกวิดีโอที่เราสิตัด นี่ครับ เห็นภาพนี่ นี่ครับ ภาพนี้เป็นจั่งซี้นะครับเอาเป็นภาพนี้นะครับ แล้วเราก็กดเข้าแก้ไขครับ นี่ครับเราก็เลื่อนหาเราเลื่อนหาว่าเราจะเอาจังหวะใด จังหวะวัน จังหวะวันออกมาจั่งซี้นี่ครับเราก็เอาจังหวะนี้เราก็กดที่รูปภาพ ไปกดที่คลิปครับ เอาจังหวะนี้เนาะพี่น้องเรากดที่คลิปเข้าไปเราก็แบ่งครับ กดแบ่งทั้งใต้นี่ครับ นี่ครับ กดแบ่ง แบ่ง แล้วเราก็มากดคลิปหน้าครับ คลิปตัวหน้า แล้วเราก็เลื่อนหาคำว่าคัดลอกครับ เลื่อนหาครับ เลื่อนหาคัดลอก นี่ครับ คัดลอก กดเข้าไปคำว่าคัดลอกนะครับ คลิปนี้เราสิคัดลอกอยู่สองเทื่อครับ นะครับ ให้คัดลอกอยู่สองเทื่อ กดเข้าไปอีกครับ กดคัดลอกอีกเด้อพี่น้อง เพราะว่าให้ได้ย้อนกลับ นี่ครับ คลิปมันสิมาเป็นจั่งซี้ปั๊บ นี่ครับ
เอามาหลายบ่ว่านเนี่ยเอามาหลายค่ะบ่
นะครับ คลิปที่สองนี่ครับ กดเข้าไปที่คลิปครับ กดเข้าไปที่คลิปเลยพี่น้อง
ตั้งมานะเฮ็ดแบบ
หาคำว่าย้อนกลับครับ นี่ครับ ย้อนกลับ กดเข้าไปครับ เดี๋ยวมันจะย้อนกลับไปเฮาแล้วเรามาลอง เปิดคลิปบ้างครับอันนี้
แกมันแกมันนี่ยังไง
น่านี่นะครับผม เรียบร้อยครับ แล้วเรากดส่งออกเลยครับ กดส่งออกอยู่ข้างบน ส่งออก
มาเอาไปใส่
ระบบประมวลผลครับ อ่า โอเคครับผม นะครับ ตัดต่อง่ายๆในแกลเลอรี่เลยพี่น้อง ลองเอาไปเฮ็ดกันเบิ่งเด้อครับสำหรับที่คนที่ยังบ่เคยเฮ็ดครับ เพื่อคลิปของเราจะบ่ได้น่าเบื่อ โอเคครับผม บ๊ายบาย